ฟังแม่ฟังแม่ ตอนนี้ยูอยู่ K อะไร ยูอยู่ K1 แล้วเดี๋ยวเทอมหน้ายูจะเป็น K อะไร K2 ใช่ไหม เออ แล้วพอยุย้ายไปอยู่ K2 ยุก็จะได้เป็นรุ่นพี่ของ K1 อ่ะยุไม่ฟังแม่เลย ยุปิดแท็บเล็ตก่อนแล้วตั้งใจฟังแม่ ที่เฮเดนแต่เฮเดนน่ะเขาก็จะขึ้น Year 1 ยูอยู่ K2 ยุก็จะเป็นรุ่นน้องเฮเดนก็จะเป็นรุ่นพี่
ไป เฮเดน
ยังไม่ให้คนยังไม่ยอมให้คนอื่นมาเป็นรุ่นพี่ของยู
ยูก็ต้องรีบเกิดถ้าอย่างนั้นน่ะ ยูก็ต้องรีบเกิด ยูก็เป็นรุ่นพี่น้องเกลไง
ยังไม่ยอมให้คนอื่นมาเป็นพี่อยู่
อ้าว พี่สายฟ้าพี่สายฟ้าเข้าใจแม่ไหม เออพี่สายฟ้าเป็นพี่สายฟ้ากำลังจะขึ้น K อะไร
K2
เออตอนนี้อยู่ K อะไร เอออะไร
จะได้เป็น K2 ที่สองที่เลยเหรอ
ยังไม่อยากให้ทุกคนมาเป็นพี่ของยู ยูอยากเป็น พี่น้องเก
ยูอยากเป็นพี่น้องเกลก็ยูก็เป็นพี่น้องเกลอยู่ไง
แต่ตอนนี้ยู มาบอกว่าแม่บอกว่า ให้ฉันมาเป็นพี่แต่ยูไม่ชอบยูไม่ชอบแบบนี้
ก็ตอนนี้เฮเดนเขาอยู่ ก็ตอนนี้เฮเดนเขาอยู่
นะ
K2 เดี๋ยวเทอมหน้าเขาก็ขึ้น Year 1 ยุอ่ะก็ขึ้น K2 ตามไป ไม่เป็นไรเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็เล่นด้วยกันได้เป็นเพื่อนกันได้
ยังไม่อยากเลย
อะไรนะ
ยังไม่ชอบเป็นรุ่นเด็ก
ยูโตแล้วใช่ไหมครับ โอเค โอเคยูเป็นเด็กโตแม่รู้ยูเก่งที่สุด ใช่ไหมครับ
ก็เจ็บปวดท้อง
เออยูก็โตแล้วพี่สายฟ้าพี่สายฟ้าโตยัง
แต่ เป็นว่าสี่
ยังไม่ชอบเป็นรุ่นน้อง
พี่สายฟ้ากี่ขวบนะ
ยังชอบแต่เป็นรุ่นพี่แต่ยังไม่ชอบเป็นรุ่นน้อง
สี่ขวบกว่า พี่ฟ้ารู้พี่ฟ้ากี่ขวบพี่ฟ้าสี่ขวบกว่า
ยังไม่ชอบเป็นทุกคน คนอื่นมาเป็นรุ่นพี่ของ
โอเคเพราะตอนนี้ยูเป็นพี่ชายแล้วใช่ไหมครับ
ยู
ใช่ไหมครับเออยูมีน้องใช่ไหมครับ น้องยูชื่ออะไร
ไม่มา
ไม่บอกเหรอ สรุปว่ายูเป็นรุ่นพี่ใครบ้าง
ยูเป็นรุ่นพี่ ยูเป็นรุ่นเอ ยูเป็นรุ่นพี่ เพื่อนอยู่
มีเป็นรุ่นพี่ใครบ้างเป็นรุ่นพี่ใครบ้าง
ไม่รู้
เป็นรุ่นพี่ใครบ้างนะ
ไม่บอก
อ้าวยูเกิดปีอะไรนะยู
พี่ลี
ใช่เหรอ พี่สายฟ้าเกิดปีอะไร
เกิดปียักษ์
มีเหรอปียักษ์ ฮะ
เราจะเกิดปีอะไร
ปีไก่ไง อืม
ที่บ้านเกิดปี
พี่สายฟ้าจะเกิดปีลิงได้ไงเกิดวันเดียวกับยุ
ใช่เกิดเป็นฝาแฝดกันก็ต้องเกิดปีไก่เหมือนกัน
อืม
พี่สายฟ้ากลายเป็นคนได้ไง ไก่จะกลายเป็นคนได้ไง ไก่จะกลายเป็นคนได้ไง แม่ครับไก่จะกลายเป็นคนได้ไง
มันเป็นแค่ปีเกิดเฉย
ใช่ ปีของเกิดมันก็เป็นไก่ไปอะไร
ๆอืม
ทำไมยูไม่คุยเลยอะ
ยูเขาเสียใจอยู่ ยูก็เป็นรุ่นพี่ลูก้าไงใช่ไหม รุ่นพี่ใครอีก
รุ่นพี่เอเดน
ไม่ใช่รุ่นพี่เฮเดน เฮเดนเขาเกิดก่อน เกิดทีหลังพี่โอ
ไม่เฮเดนเกิดทีหลังพี่ลีโอเพราะว่าพี่ลีโอเป็นรุ่นพี่สุดเฮเดนแล้วเฮเดนก็เป็นรุ่นพี่เอเดนเป็นรุ่นน้องของพี่ลีโอ
อ่า อ๋อแล้วยุเป็นรุ่นอะไร
รุ่นน้องของใคร เฮเดน
อ๋อ
จริงๆยุไปแล้วลูก้าก็เป็นรุ่นน้องของยูแล้วพุทธก็เป็นรุ่นน้องของยู
อืมแล้ว
แล้วลีโอก็เป็นรุ่นน้องของลีโอ
พี่ดินด้วยพี่ดินด้วย
ใช่
ตินตินด้วยตินตินด้วย
ดินด้วยดินด้วยถ้าเกิดปีเหมือนกันดินน่ะ
อ๋อเกิดปีเหมือนกันปีอะไรนะ
ปีไก่ปีปดปีตดไม่ดินเกิดปีไก่เหมือนเรา
อ๋อโอเคโอเค แล้วตินตินอ่ะ
เกิดปีไหน
ตินตินก็ปีไก่เหมือนกัน
จำไหม